戻らない悔やんでも何も変わることないだから止まる暇はない Burning up.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรากับช่อง Playboy Fighter นะครับ ก็วันนี้จะอยู่กับ Fighter เวียง แล้วก็มีคุณหมอครับ แล้วก็มีคุณภูรินทร์นั่งอยู่ด้วย
เย่
ครับผม
ซึ่งขาดหนึ่งคุณเอกชัย ไม่รู้อยู่ไหน ติดเรียนหรือเปล่า ไม่รู้วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น deck profile ของแลมโพเก่าที่เติมของเรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่งมาลงต้องบอกก่อนว่าติดแต่ละคนไม่ว่างกันเลย
ใช่
ก็ deck นี้เป็น deck ส่วนตัวของคุณหมอครับเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยครับ คุณหมอครับเชิญเลยครับ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เป็นมนัส เป็นมนัสสัญญา อัศนีเนาะสายฟ้า
ครับ
ใช่
เริ่ม ตัวเล่นหลัก ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
ก็พูดกันไป
แลมโปนะฮะก็ ร่างต้น advance ล่ะ
เด็ก
spirit attack step ของเราครับถ้า spirit เจทันเดอร์ของเราโจมตีอยู่คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้งาน magic ได้ยกเว้นช่วง flash timing นอกจากนั้นคู่แข่งไม่สามารถใช้ effect burst ได้ effect burst จะไม่ทำงาน ก็ ร่างต้น advance กับสปิริตเมื่อสปิริตนี้โจมตีบวก2เขาได้1 call 1 call วางบนสปิริตนี้นะ
อ๋อ จะวางตัวอื่นก็ไม่ได้ ต้องวางตัวที่มีไส้อยู่
yes
ต่อไปเป็น ราชันเชี่ยวพายุโหม
ซัมแลมโป
ตอมเลมโป
ชื่อเท่มาก
โอเวอร์เขานะ ได้เทคของโอแลมโป
ตัวนี้นะฮะโบแลม
โดยไม่สน cost level นะ แล้วเทค2เมื่อสปิริตนี้โจมตี เลือก เสื่อมสภาพ spirit Nexus 1ใบของคู่ต่อสู้ฟื้นสภาพสปิริตนี้หลังจากนั้นนำสปิริต1ใบสปิริตหรือ Nexus 1ใบกลับใต้กอง
ส่วนสภาพหนักนะไม่ใช่ส่วนสภาพปกติ
yes
หรือว่าเก่ง
มัน แทบจะไม่แตะ ultimate เลยนะ
แล้วตัวมาสองเจม
ใช่แต่ตัวมันสอง gem มันตีก็เจ็บอ่ะ
เนี่ยมา2 gem นะ
ชื่ออะไรเอ่ย
โกลัมโปนะฮะ
โกลัมโปเอฟ
F คือเมื่อโจมตี ขนาดเวนนะ เมื่อโจมตีนอนหนัก spirit ultimate ไม่ ultimate ไม่ใช่สปิริตกับ Nexus 2ใบ แล้วเตะกลับใต้กอง จะได้ยิง1 life ตามตัวที่เตะไป ตามใบที่เตะไป
คือเตะเตะทั้งหมดแต่ว่ายิงแล้วอีกฝ่ายตามตัวที่โดนเตะ
yes ครับ
อ่าฮะโอเวอร์เขา
แล้วโอเวอร์เขาคือเอฟเฟกต์เสื่อมสภาพหนักของเสื่อมสภาพหนัก spirit Nexus คู่ต่อสู้นำ spirit Nexus กลับใต้กองจะไม่ถูกกัน
อ๋อคือเตะใต้กองไม่โดนการโดยสีเขียว
นอนหนักก็ไม่โดนด้วย
นอนหนักก็ไม่โดนด้วย
ที่น่ากลัวเนี่ย
แข็งแกร่ง และแม่งสอง gem ด้วยนะประเด็นอะ ต่อไปใครเนี่ย ทิมเบอร์แลมโป
ที่ ทิมเปอร์แลมโปนะ
เมื่อ advance นะครับ นอนหนัก spirit ultimate Nexus 3ใบแล้วก็บวก1เขาต่อทุกๆ3ใบที่นอนเอ้ยต่อ1ใบที่นอนหนัก
เป็นเอมเมอร์อัญเชิญกับโคลิน
เมื่อ เมื่ออัญเชิญกับโคลินใช่
นี่ไอเคียคอร์สแปดจ่ายหนักอยู่ แต่ไม่ใช่ปัญหาสีเขียวหรอก
แต่มันไอเนี้ยมัน over มันลงมา advance ตอน5เขาได้ สบายอยู่
กลางเกม
แล้วโอเวอร์เขาเมื่อสปิริตนี้โจมตีต่อทุกๆ spirit ultimate Nexus ทุกๆ2ใบจะได้บวก1 gem
โอ้ ทุกสอง
เย
สปิริตกับ Nexus อ๋อ ไม่มีผลหา ultimate
เนาะ
ถือว่าโอเคอยู่สำหรับใบนี้
ไอ้นี่นอนหนักได้ไอ้นี่นอนได้
อ่าฮะ แล้วก็เตะเตะทะลุ
ก็ combo ได้อยู่
F ได้ด้วย
combo ได้อยู่อะ
ต่อไป
ก็นะไอ้นี่ส่วนมากจะมาขากันมากกว่า
อ๋อ
ใช่
<coughs> เพราะมันนอนได้3ใบ แต่ 2นะ
อ่ะ ต่อไปใครเนี่ย
พี่โตอะ
พี่ฮะ
ไอ
พี่โต
พี่บุรินทร์กับไอครับทุกคน พี่โตบอกว่า
advance เขา3นะเมื่อ advance เมื่อโจมตี บวก1เขาแล้วก็เสื่อมสภาพ spirit Nexus 1ใบหลังจากนั้นเมื่อเขา6นำ spirit Nexus ที่เสื่อมสภาพของคู่แข่งกับไตกอง
อืม
เพิ่งรู้เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย
อันนี้เป็นโอเวอร์เขาเหรอ
ไม่เทคบนเลยพี่
โอเวอร์เขา
อ๋อเทค
เพราะว่าเขาคือเมื่อ สปิริตนี้โจมตีป้องกัน turn ละ1ครั้งเมื่อจบการต่อสู้ สปิริตนี้จะฟื้นสภาพแล้วก็นำคอวอย2เม็ดมาวางบนสปิริตนี้
โอ้ เก่งเกิน
ใบกันอีกใบเนาะ
มันเป็นเมื่อตีเมื่อกันนะเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าเขาเมื่อตีเมื่อกันนะ
เทคล่าง อ่าใช้ได้ใช้ได้อยู่
เก่งจริง
เล่นกับตัวนี้ก็ได้กัน
เก่งจริง
คอมกันได้
ต่อไปใครเนี่ยแลมโพป่ะเนี่ย
บีดแลมโปอ่ะ
ดีแลมโป
บี อ๋อรอบนี้เป็นสัตว์ มันก็สัตว์อยู่แล้วป่ะวะ
โกงเก่งเกินไปเก่งเกินหน้าเกินตากว่าตัวใหญ่
หัวอาเดียวด้วยนะไอ้เหี้ย
เออ
คือ
แต่ใช้แบบกว่าเยอะอะ บอกแค่เนี้ย
แอดเวนไอ้นี่เจทันเดอร์กับไอ้ แมลงดาบ
อ๋อแมลงดาบด้วยได้ด้วยเหรอ
อ๋อติดแมลงดาวด้วย
ครับ แต่ต้องหนึ่งเขานะ
โอ้ง่ายๆเด็กนี้ทำเขาง่ายมาก
easy
อี
เมื่อโจมตีนะบวกหนึ่งเขาแล้วก็ได้หนึ่งคอมาที่ตัวเอง เพราะว่าเขาเมื่อโจมตีส่วนสภาพ spirit Nexus ของคู่แข่งหนึ่งใบหลังจากนั้น turn ละหนึ่งครั้งฟื้นสภาพสปิริตนี้ได้ ไม่ฟื้นก็ได้แต่ฟื้นไปเถอะ
เพราะว่า เราจะตั้งกัน
มาเอาเขาไง
เอา
เออ
แต่เขาแบบขอเจ็บไรเดียวตีเอาเขาเอาคอ
ตัวเล็กมันก็เขาบวกสองแหละ เออไอ้นี่ก็เขาบวกหนึ่งเออ
เทิร์นหนึ่งบวกสามเขา
อันนี้ใครน้องกวางที่แสนจะเชียร์ครับสำหรับคนที่โดน
ก็เก่งเพราะมันแตะ
เก่ง
ultimate ได้
อ๋อใช่เหรอเป็นตัวเดียวเลยป่ะไหนทั้งเด็ก
มี
อันนี้แตะได้อันนี้แตะไม่ได้
อ๋อนี่ได้ ไอ้นั่นไม่ได้
ก็มีนี่มาแทน
มีสองตัวเนาะ
ก็
F ก่อน burst บอกว่า F ก่อน burst
การ์ดนี้ที่เซตอยู่เมื่อเริ่ม attack step ของคู่แข่งถ้า คู่แข่งมี สปิริต3ใบหรือมากกว่าสั่งใช้งานการ์ดนี้ทันที
โอ้
ว้าว
ต้องเป็นสปิริตเท่านั้น
เยอะ ultimate ไม่ได้ครับ
โอเค แต่ว่าเอฟมันแต่ ultimate
ครับ
ตรงไหนครับ
เอฟเฟกต์ burst ครับเมื่อเสีย life โบบิง3ส่วนสภาพหนัก spirit ultimate 3ใบ หลังจากนั้นอัญเชิญโดยไม่จ่าย cost
เสื่อมสภาพหนัก
ก็ หนัก
เหี้ย
ด้วยนะสามใบด้วยนะ
ใบเก่งเกิน
แรงเกิน
เอฟเวล2เวล3ครับ ถ้าเรามี contact สีเขียวหรือ ที่อยู่รูปแบบสปิริตทุย ที่อยู่ธรรมชีหรือร่างต้น advance นะ
ธรรมชี
call ของ spirit ultimate ของคู่ต่อสู้ทั้งหมด จะไม่กลายเป็นหนึ่งหรือต่ำกว่า
อ๋อ ก็คือต้องเห็นธรรมชีอ่ะอยู่ในธรรมชีกับอยู่ในไส้เท่านั้น อยู่เป็นตัวเดียวๆไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ในธรรมชีโซนก็คือโซนวิญญาณ แล้วก็อยู่ในไส้แอดเวนต์
ก็อยู่สักที่หนึ่งอ่ะ
ใช่
เป็นสมิลิตก็ได้ก็นับเหมือนกัน
หน้าตัวเวน แบบวิญญาณ อ๋อ
ใช่มันนับหมด
โอเค ต่อไป
ลิง
ลิงนักวิ่งนะ
ลิงกัง
ลิง
ลิงกา
ไปทุก deck ของ contact สีเขียวนะ
เออ
ใช้ทุกสายเหรอ
ทุกสายพี่ ฟาร์มฟันก็ใช้ กระเด็กก็ใช้
ไหนมา
สามัญคอไข่เขียว
ดูเอฟเขากันครับ
ครับ high speed นะ การนี้บนมือสามารถอัญเชิญโดย ใช้ call จาก reserve จ่ายอัญเชิญแล้ว
เรื่องปกติ
กำหนด call เวล
อันนี้ปกติ
แล้วเมื่ออัญเชิญเมื่อโจมตีบวกหนึ่งเขานำ call void มาที่ตัวเองหนึ่งเม็ด
โอ้
หลังจากนั้น5-4เขาขึ้น เสื่อมสภาพหนัก spirit nexus ของคู่แข่งหนึ่งใบ
โอ้
ชื่อโคตรน่ารักแต่เอฟไม่น่ารักตามเอแคร์มังกี้
เอแคร์เอแคร์นี่ขนมอะครับคุณบุรินทร์
เออก็ขนมเอแคร์
ทำไมพูดแล้วผมหิวละ
ซื้อกินครับแค่นั้นแหละจบ ตัวนี้เนาะ
คนนี้
เก่ง
เก่ง
กรูมบาอูม
อ่า
Sorcerer King กรีดเวลชื่อโคตรเท่เลยผมชอบมากเลย
ของคาตัสนะ
ใช่
เออ
ขโมยมา
กรีนี่มาไรเดอร์ป่ะครับ
คนละกรีดคนละกรีดนั่นกรีด
อ๋อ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 
อ๋อแบบคอ7เม็ดแล้วชนะเกม
โอ้ยนี่ก็ spoil
รีวิวเถอะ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 
ของดีเลย
เมื่อ
ไม่ค่าจ้างอะไรเนี่ย
เธอละหนึ่งครั้งชื่อเดียวนะฮะเมื่อคู่แข่งใช้การ์ด magic ใน Attack Step ของเราถ้าเรามี contact สีเขียว หรือร่างต้น advance การ์ดใบนี้สามารถ high speed ก่อนเอฟเฟกต์นั้นทำงานแล้วยกเลิกเอฟเฟกต์นั้น
อ่าฮะ high speed บอกว่า
เทค ที่เราไว้ high speed ก็ คล้ายๆไอ้การนี้สามารถเชิญใน Flash Timing ได้แล้ว call จะมาจาก reserve
ขอจ่ายขอ
กำหนด call จาก reserve อย่างเดียว เมื่อเชิญเมื่อโจมตีได้หนึ่ง call มา ที่ยังสปิริตนี้
เชิญมาตี แค่นี้เลยเอฟมันแต่ว่ามันขัดเวทได้
ครับ
มันจะเหมือนนกคอร์สห้าสีขาวอ่ะภาคก็คิงอ่ะเออเคยเห็นปะ
แต่อันนั้นเป็น Excel
เออเน็กเซล ใช้ได้เหมือนกันขับไปได้เหมือนกัน
สามัญเลยแหละ อันนี้ก็สามัญครับ แต่ว่าโดนแบนนะคุณบุรินทร์
โดน limit ใส่ใบเดียวนานแล้วล่ะแบบนี้เนี้ย
อาเช่นะฮะ
แล้วปัจจุบันปลดยัง
อยาก
ยัง
ก็เก่ง
เออ
เก่งเก่งบอกเลยว่าของใช้
เมื่อเสีย life เมื่อสปิริตถูกทำลาย
เมื่อสปิริตคู่แข่งถูกทำลาย หรือว่าเมื่อเราหรือคู่แข่งเจ็บ life หรือว่าเมื่อสปิริตของเราหรือของคู่แข่งถูกทำลายก็ได้อ่ะ
จ่ายหนึ่งคอร์สอันเจิญ
zero counter ไม่เกิดไม่เกิดได้
ถ้าโดนก็เหงาอยู่
เมื่อมันตีกับเมื่อมันบล็อกนะครับ ก็สามารถจ่ายค่า
แฟต
cost ได้เป็นแฟตด้วย
จ่ายได้ถึง3เม็ด
ใช่เลมันจะ run ตามที่เราจ่าย
S แรกคือ
จ่าย1
ทำลาย spirit cost 7หรือต่ำกว่า
S 2
F2 คือตั้ง
ตั้ง S 3
แล้ว F3 คือ ยิงหนึ่ง life แล้วก็โมหก
โม
เอ๊ะ
โมไอ้นี่ครับ
โมหกเนี่ย
โม6โอเค โม6ใบ
สุ่มที่เก้าอีกฝ่ายเลย
แล้วก็สุ่มทิ้งการมืออีกฝ่าย1ใบ
ก็เก่ง
ก็
ถ้าจะ3คอร์ส
ถ้ารวมกันก็จ่ายสี่ใช่ป่ะถ้ากดทั้งหมดถูกป่ะ
จ่ายแค่3ครับ
ไม่ถ้าจ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่งจากเอฟมันก่อนก็
จ่าย
จ่าย 1 F มันก่อนใช่ต้องจ่าย4
ลงก็ลงไง เออถูกแล้ว
ถ้าเกิดจะให้ F มัน run ครบทุกอย่างแต่จะบอกว่าไอ
เออ
F อาเช่เนี่ย ไอตรงที่มันจ่าย3 cost เนี่ย สังเกตดีๆมันติดทีละครั้ง แต่ไอ F 1ที่ว่าจ่าย1 cost กับจ่าย2 cost อ่ะไอเนี่ยมันไม่ติด แต่ F ล่างที่ว่าจ่าย3 cost ถ้าเกิดคุณจ่าย3 cost เธอละครั้ง ของไอตัวเนี้ย ไม่งั้นมันจะเก่งเกิน
นะมาอยู่กับเขียวก็ คอฟรีๆ
ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้งคุณหมออยู่ได้สีเขียวเขียวมันฟาร์มให้เยอะแยะ ไม่น่าใช่ปัญหาหรอกคุณบุรินทร์ใช่ไหม
เบิร์ดสามันม่วง
สามัญชื่อว่า
อ่านไม่ออกครับ
หมอปลาครับ หมอปลา
บาจาตาเลสเอาเลยง่าย
โอเคฮะตามที่เขาเรียกกันทั้งหมดนะฮะทั้งหมดทั้งมวล
หมอปลาครับหมอปลาหมอปลา
การนี้ที่เซตอยู่จะไม่ถูกทิ้งโดยคู่ต่อสู้นะฮะ
อือฮึ
ขออนุญาตเคลียร์เอนิดนึงถ้าสปิเซอร์บอกว่าทิ้งมันก็ทิ้งไม่ได้
ก็กด F ได้แต่
จริง
แต่ยังกด F ได้อยู่
ว่าจะไม่ถูกทิ้ง
ใช่แต่มันไม่ถูกทิ้งแค่นี้
การเชิญก็ปั๊มคอได้ปกติสปิเตอร์
ใช่แล้วไอ้เจ้าบาจานาเลสเนี่ย จะบอกว่าจะจวด2จาก F เบิร์ดอ่ะคือต้องบึ้มเขาให้สำเร็จก่อนนะถึงจะจวด2ได้
ใช่ถูกแล้วก็ถูกก็ใช่ถูกแล้ว
ใช่ต้องแก้ตรงนี้นึงมันยังมีคนเล่นผิดอยู่
เบิร์ดหลัง เบิร์ดหลังจาก spirit Brave ของคู่แข่งกันเจอนะฮะแล้วเมื่อเราเสีย life ทำลาย spirit ultimate ที่มี call ไม่เกิน3ของคู่แข่ง1ตัวแล้วเมื่อ
ทำอะไรได้
ทำลายได้จั่ว2
แล้วก็เชิญมาจ่ายคอร์ส
โดดไม่ใจคอ
เจอไม่ใจคอแล้วเมื่อ2เมื่อ3เมื่อสปิริตนี้โจมตีทำลาย spirit ultimate ที่มี call ตั้งแต่3ขึ้นไปของคู่แข่ง1ใบ นอกจากนั้นถ้ามีมิลาดอยู่ สีจะถือเป็นไร้สี
ทะลุ ไร้สี
โคตรเก่งผมแค่มีมิลาดเซตอยู่ก็ถือว่าไล่สี่
ขอแค่มันมีมิลาดแต่ไม่ได้บอกมิลาดเป็นสีอะไรไงมันทะลุไปเลยแล้วก็แมงกุจิครับ
แมงกุจิ
กุจิที่เก่งเก่งมากๆ
เป็น Brave ทิ้งมือทั้งหมดแล้วจั่วตามมืออีกฝ่าย
ตามมืออีกฝ่าย กุจิคอสี่แล้วแม่งมี <laughs> เต็มเลยครับ
รวมกับอันนี้ก็สามเจมเตียดหน้าเข้าไปเพื่อสภาพด้วย
ยังไม่รวมยิงไลท์
เออ
ยังไม่รวมด้วยครับ
นี่ฮะ 2 gem ลุกได้ฮะ
เออสองรอบอะ
เต็มที่กี่ gem นะทำ life ทีหนึ่ง
ก็นี่ฮะพี่ตีนี่ Brave 2ตัวนี้ฮะ2 gem แล้วก็ reverse contact มา
เออ
โชว์ contact โคลินป่ะ
ใช่
สามเจมอะ
ต่อไปเป็นอะไรวะเนี่ย
ต่อไปเป็น Nexus นะฮะ
น้ำตก
สวงสวรรค์แองการ่าแล้วกันนะ
ห้าคู่แข่งเขาไม่ถึง4ยิงไม่ได้ฮะ
ไม่รับ F
ครับ ก็ เมื่อ Nexus นี้วางบวกหนึ่งเขาแล้วถ้ามีแลมโป เนนยามาแลมโป
มีแลมโพ
เพราะฉะนั้นเอาไปเล่น deck อื่นไม่ได้ จริงๆมันก็เล่น deck อื่นได้แต่มัน
แต่อย่าหาทำ
ได้แค่เทคเวล2
ใส่ไปอื่นดีกว่าพูดง่ายๆเออ
ก็คือ ถ้ามีแลมโปอยู่สักที่ได้หนึ่ง call มายัง Nexus นี้นะ เทคเวล2เมื่อเขาหกขึ้น เอฟเฟกของ Spirit Nexus เสื่อมรูปแบบเสื่อมสภาพของหนักของคู่แข่ง ทุกใบจะไม่ทำงาน Spirit Nexus เหล่านั้นจะไม่สามารถฟื้นสภาพได้
ก็คือถ้าอยากตั้งคือต้องบึ้มในซัตนี้ให้ได้ก่อน
ครับ Defense Step ก็มาไม่ตื่นนะ
ไม่สามารถตั้งได้
เจ๋งใช่ไหม
ก็มันบอกไอ้ spirit Nexus เหล่านั้นไม่สามารถฟื้นสภาพได้ก็ตามนั้นเลย
ใส่สามเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ใส่
ไม่ถ้ามันขึ้นต้นเกมก็เล่นตัวนี้ง่าย
ต่อไปเป็น Nexus อะไรเนี่ย
Nexus อันนี้ไปได้ทุกสายนะ
มิลาช
แต่ส่วนมากจะไปเป็นมิลาดมากกว่า
มิลาบอกว่า
มิลาดบอกว่า Attack Step ถ้า Spirit เผ่าเจทันเดอร์ของเราโจมตี call ใน reserve Grand Walker Nexus ของคู่แข่งทุกใบยกเว้น soul call จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้Attack Step ของเราเวล1อันนี้เทคของ
เบอร์หนึ่ง
Nexus เมื่อ Spirit เจทันเดอร์โจมตีเลือกบวก1 call หรือบวก1เขา
ก็สามัญ ต่อไปใครครับนี่
โลกเขียววางแล้วก็ได้หนึ่งคอตัวมัน
เอฟเฟกต์เซนเซได้ใช้ไหมเอ่ย
เซนเซไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ส่วนมากเอาคอนะ
มันยาก เพราะไอ้นี่บวกหนึ่งเขาบวกสองเขาสามเขาแหละ
ส่วนใหญ่ก็ใส่มาก็เอาไม่คอ
เอาเม็ดคอเฉย
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แล้วก็เจ็ดในสนามไม่ได้
ใช่มันเอาใส่มาเอาแค่นั้นแหละ แล้วก็เมจิกที่เคยทำปั๊มทองป่ะคุณภูริ
Winner increase อ่า
ทำปั๊มทองมารอบเดียวแล้วแม่งก็หายไปยาวๆเลย
นี่ก็เป็น art พิเศษเนาะ
น้องอะ แลมโป
art พิเศษ
อ่ะพิเศษเหรอ
ใช่
art ดั้งเดิมมันจะเป็นรูปไอ้เนี่ย
รูปแมลงสักตัว
รูปแมลงด้วงอ่ะตัวเนี้ย
แมลงตัว
อันนั้นแหละพี่
เนี่ยเหรอ
เออ increase
เทคมิลานนะฮะ ก็เมื่อเขาหก เอฟเฟกของ Spirit Nexus ของคู่แข่งที่เสื่อมสภาพหนักจะไม่ทำงานแล้วก็
อ๋อเฉพาะเสื่อมสภาพหนักไม่เกินสภาพ
ไม่ฟื้นสภาพ ก็เทคเหมือนตัวนี้แต่เป็นมิลาแทน
อ๋อ
เทคเอฟเมนทิ้งมือของเราทุกใบเมื่อทิ้งเจทันเดอร์โดยเอฟเฟกนี้จั่วหนึ่งใบแล้วก็ จั่วหนึ่งใบต่อจำนวนมือของคู่แข่งแล้วก็นอกมือของคู่แข่งหนึ่งใบ
อ๋อรวมไปเลย
ข้อมือด้วย
ครับ
ต่อไปครับ พวกนี้ของหลักในเด็กคือหมดแล้ว
นะ ของอะไร
หลังจากนี้คืออะไรหมอ
สามัญ
ที่เหลือของกันนะสามัญ
สามัญ ใบแรก เบิร์ดวอล
เบิร์ดบอล
รีเวอร์
สองใบ
ไม่พูดเอฟเป็นวิธีไหนนี่
เมื่อเสีย life ปาฟรี
แล้วก็อยู่ในมือก็อยู่ในแทสไม่รับเอฟ
ใช่
เอฟเฟกต์ burst ก็เมื่อเสีย life ได้หนึ่ง life
มันจะ run รู้สึกจะ run แค่ส่วนแฟต
ก็ได้หนึ่ง life แล้วก็จ่ายแฟดได้
ก็ใจเพิ่มเติมเพื่อใช้งานแฟลชได้
เพื่อให้แฟตได้
สับ pattern
ได้วอลสอง art ไม่รู้มีสอง art ได้ไง
มัน warp มา เปิด warp มา
เมื่อโดนยิง life สามารถปาการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อ
ลดความเสียหายได้หนึ่ง
ยกเลิ กการยิง life ได้หนึ่งไม่ใช่ยกเลิกมันคือลดความ
ความเสียหาย
ลดทอนอ่ะ
เสียหาย
โดนยิงมา2 life อย่างเงี้ยปา Diamond Wall ไปเนี่ย1ใบก็คัดได้1 life
ลด สมมติเนี่ยคุณโดนลัมโปยิงมาสอง life ปา
คุณก็แค่ทิ้งโดยตรงแล้วมันก็หักแค่หนึ่งคุณก็
โดนหนึ่ง life
ใช่หาแค่หนึ่ง
เข้าแค่ life เดียวแค่นั้นแหละ
หรือโดนว่าได้ยิง life อะไรเงี้ยนั่นแหละ
แล้วก็ F flat ครับ
ก็เอฟเฟกก็คือ ทั้ง turn
ที่หนึ่งตัวตั้งได้หรือถ้าเขาคุณหนึ่งขึ้นหรือมากกว่าทั้ง
ใช่
turn เจ็บหนึ่งแค่นั้นแหละ
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็ใบสุดท้ายฮะใส่มายิง
เบิร์ดเฟ
ultimate โดยเฉพาะ
แต่ยิง20,000ลงนะ
ไม่เป็นไรพี่ยังไงมันก็โดน
ใช้แฟลชยิง20,000ลง
ยิง20,000ลงสำเร็จ ultimate หนึ่งตัวหรือ
อาจจะ
ยิง Brave Spirit Brave
เบสสปิริต
Brave ultimate ได้
ได้
หนึ่งใบใช่ไหมเล็ง
ใช่
Brave ไม่ได้เล็งตัวเล็ง
ไม่สน BP
เก่ง
ขอแค่เป็น Brave ก็พอ
ครับ
Brave Spirit
ก็
นั่นเลยครับ
หมดไปแล้วกับ deck profile แลมโพ
คุณทรัพย์ต่ำก็เท่านี้แหละครับ
คนซับ
ไม่ต่ำนะแต่ละใบนี่ก็มีราคาแล้วคุณภูรินทร์
ตัวนี้แบงโปค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้เพราะว่าจัดได้หลายแบบมาก
ตอนนี้
สุดๆจริงๆเพราะว่าไอเนี่ยก็สามารถใส่3ได้เป็นตัวขากันไอนี่ก็ใส่3ได้เอามือก็ได้แล้วแต่ ได้หมดนี่ก็ใส่3ก็ได้เพื่อเอามาเร่งมือเร่งเจมอะไรอย่างนี้ก็ได้
นั่นแหละไม่ก็ตัดอันนี้ออกแล้วก็ไปใส่ตัวเปลี่ยนมือใหม่ก็ได้
เพราะว่าไอตัวลิงนี่ค่อนข้างเก่งอยู่เพราะว่าเอามาฟาร์มคอฟาร์มเขาได้ เก่งแถมเป็นแฟกคลิกด้วย
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ไม่น่าได้เทนเซแน่นอน
น้องเขาเหงาเนี่ย
โอกาสใช้ยากอยู่
ครับก็ขอบคุณร้านการ์ดแสงเมียครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราครับก็ฝากกดติดตาม เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Play Boy Fighter ครับเพราะว่ายอดผู้ติดตามก็ 1,000 แล้วเดี๋ยวมีคลิปฉลองแน่นอนคุณบุรินทร์แต่ตอนนี้วุ่นวายเรื่องมหาลัยกันอยู่
น่าจะนานอีกนานละ
นานๆแต่ว่าร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มปวดหัวคุณเอกชัยแล้วเพราะว่ามาเขาก็เดินรอบจงกรมผมเลย
ไม่อยู่
ก็เดี๋ยววันนี้ผมกับคุณหมอแล้วก็คุณบุรินทร์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม